หากเราไม่มีความฝันเราไม่มีเป้าหมายอะค่ะ เราต้องมองหาว่าปลายทางแล้วชีวิตเราอะต้องการอะไร ย้อนมองดูดีๆ เป้าหมายอะค่ะไม่ใช่แค่ว่าอยากเป็นอะไร แต่ว่าเราอยากมีชีวิตแบบไหนต่างหาก ซึ่งเชื่อว่าทุกคนมีค่ะ ไม่มีใครอยากใช้ชีวิตไปวันๆ แม้จะเป็นแค่ความสุขของการได้นอนบนเตียงโง่ๆก็ตาม มันเริ่มต้นจากการที่เราเคยมุ่งเน้นด้านวิชาการให้กับเด็กส่วนหนึ่ง เด็กมาเรียนพิเศษกับเรานะคะ จริงๆเรามีแบบฟิสิกส์ที่เป็นสถาบันกวดวิชาด้วย แล้วน้องเรียนเก่งมาก ฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตศาสตร์ แล้วเราเคยถามน้องว่าจริงๆแล้วอยากจะสอบเข้าอะไร โตขึ้นอยากจะเป็นอะไรค่ะ น้องตอบไม่ได้ เราเลยพบว่าเขาเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีคุณภาพ แต่เขาอะไม่มีเป้าหมาย ไม่มีปลายทาง แล้วอะไรล่ะคือสาเหตุของสิ่งเหล่านั้น เราก็เลยพบว่าเขาไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ทดลองใช้ชีวิต ได้เรียนรู้ชีวิตจริง รวมถึงหากเด็กบางคนตอบได้ว่าเขาโตขึ้นอยากเป็นอะไรอะค่ะ เราลองถามเขาดูไหมว่าเพราะอะไร เด็กหลายคนตอบว่าก็เพราะว่ามีเงินเดือนที่สูง มีชีวิตที่สบาย แต่ในความเป็นจริงโลกแห่งความเป็นจริงอะทุกอาชีพมีด้านมืด คุณยอมรับได้ไหมว่าการที่คุณจะเป็นสัตวแพทย์คุณต้องฆ่าสัตว์เป็น คุณเป็นคนศีลธรรมสูงมากน้อยแค่ไหน หรือคุณยอมรับได้มากน้อยแค่ไหนในบริบทต่างๆที่เกิดขึ้น คุณอาจจะเห็นคุณหมอเงินเยอะ แต่ว่าแลกมากับการที่พักผ่อนน้อยหรือเปล่า ฉะนั้นนะคะทุกอาชีพมันจะมีมุมอีกมุมนึงที่เด็กๆอาจจะไม่เคยเห็น หรือผู้ใหญ่เองเนี่ยแหละค่ะที่มักจะสอนแต่มุมดีๆให้กับเขา จนทำให้เขาอะมองไม่ทุกมิติ แล้วพอวันที่เราไปทำงานนะคะเราถึงจะพบสิ่งนั้น แล้วมันก็กลับตัวไม่ทัน ทำไมเราถึงเจอคนที่ ทำงานไม่ตรงสายเยอะมากๆ จบมาแต่ว่ากลับไปทำงานอีกแบบนึง เพราะเขาเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่มันจะดีกว่าไหม ถ้าเขาได้เลือกเรียน เพิ่มเติมความรู้ เพิ่มเติมทักษะในศาสตร์ที่เขาชอบอยู่แล้ว ที่เขาถนัดอยู่แล้ว แล้วเขาก็ได้ใช้ความรู้ตรงนั้นนะคะ ไปประกอบอาชีพของเขาเลยอย่างเงี้ยค่ะ เราจะพูดเสมอนะคะว่าถ้าน้องมาแล้วน้องชอบมากขึ้น เรายินดีด้วย แต่ถ้ามาแล้วเขารู้ตัวว่าสิ่งนั้นไม่ใช่เขาอะเราดีใจกว่า ลองนึกดูว่าการที่เขาชอบอยู่แล้ว แล้วเราทำให้เขาชัดในตัวเองอะค่ะ อันนั้นมันคือการเสริมแรงให้กับเขาเนาะ เขาจะมีกำลังใจมากขึ้น มีเป้าหมายชัดขึ้น แล้วเขาจะไปได้ไว แต่ในกรณีที่เขาไม่ชอบอะค่ะ ค่าสูญเสีย โอกาสต่างๆอะมันมาก มันมากแบบที่จับต้องไม่ได้ด้วยซ้ำเราต้องยอมรับว่าการศึกษาของไทยอะค่ะ ยังมีจุดอ่อนอีกมากมายเนาะ แล้วเราเองอะค่ะ เป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับเด็ก เริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะอยู่ในกลุ่มเล็กๆกันก่อน แต่เราพบว่าเมื่อเราเจอปัญหากับเด็กๆอะค่ะ เราเลยเลือกที่จะมุ่งแก้ไข เราพบว่ามีเด็กหลายคนเนี่ยยังไม่รู้จักตัวเอง แต่ว่าเลือกเข้าเรียนมหาลัยจนต้องแบบซิ่ว หรือเราย้อนมองปัญหาลงไปให้ลึกลงไปอีกกับเด็กเล็กกว่านั้นนะคะ ในวัยประถมเองอะค่ะ เด็กหลายคนก็ไม่ได้มีโอกาสได้เปิดประสบการณ์ตัวเอง มุมมองเขาค่อนข้างแคบกว่าที่ควรจะเป็น ถ้าหลายๆบ้านโชคดีหน่อย คุณพ่อคุณแม่พาไปทัศนศึกษา พาออกไปเรียนรู้โลกข้างนอก เขาก็จะมีประสบการณ์ที่ค่อนข้างกว้าง แต่ลองจินตนาการว่าเด็กไทยทุกคนไม่ได้มีโอกาสแบบนั้น หากครอบครัวน้องไม่ได้พร้อม หรืออาจจะมีฐานะ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ได้มีเวลา น้องๆอะค่ะ มีโอกาสแค่พบเจอกับที่โรงเรียน ฉะนั้นนะคะ โลกที่โรงเรียนนะคะ มันให้วิชาการน้องได้นะคะ แต่ว่าเรื่องบางเรื่องอาจจะให้ไม่ได้ เช่น soft skill หรือว่าในเรื่องของประสบการณ์อาชีพที่หลากหลาย ทำไมเด็กไทยอะค่ะ ถึงชอบบอกว่าอยากโตมาอยากเป็นหมอ อยากเป็นพยาบาล อยากเป็นวิศวะ เพราะว่าเขารู้จักแค่นั้นหรือเปล่า อันนี้ค่ะคือคำถาม แต่ทำไมหลายครั้งสังคมไทยอะกลับไม่เคยตั้งคำถามเหล่านี้ กลับมองแค่ว่าเป็นอาชีพที่น่ายกย่องเชิดชู คือทางเราเองไม่ได้บอกว่าอาชีพไหนดีกว่าอาชีพไหน แต่ว่าจริงๆแล้วเด็กทุกคนนะคะเขามีความพิเศษของตัวเอง ฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าเขาเหมาะกับอาชีพอะไร เติบโตมาเป็นอะไรแล้วเขาเป็นคนเก่งในอาชีพนั้นๆได้ทุกคนนะคะ หลายครั้งเราเจอน้องที่มาเข้าค่ายร่วมกับเราอะค่ะ แล้วเขาได้เปิดใจในค่าย เขายอมรับว่าเขาเคยมีความคิดอยากฆ่าตัวตาย เพราะเขาพบว่าเขาเป็นหนึ่งในความผิดหวังของครอบครัว ด้วยการที่หลายๆครั้งคุณพ่อคุณแม่คาดหวังอยากให้เขาทำอะไรได้ แต่เขาทำไม่ได้ เขาเลยรู้สึกว่าเขาไร้คุณค่า เขาไม่มีความหมายกับคนในครอบครัวมากพอ เนื่องจากการที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะอยู่กับลูกทุกวัน แล้วก็ไม่รู้ว่าคำพูดไหนก็ตามอาจจะไปทำร้ายลูกได้ในสักหนึ่งประโยคอย่างเงี้ยค่ะ เขารู้สึกลดคุณค่าในตัวเองไปทุกวันทุกวันทุกวัน ยิ่งบางครั้งอะค่ะ เรามองว่าเป็นคนใกล้ตัวค่ะ แต่มันสร้างช่องว่างโดยไม่รู้ตัวเกิดขึ้น แม้ไม่เคยบอกว่าลูกต้องเป็นหมอนะ แต่ความคาดหวังที่เคยแบบ เออดูสิคนเป็นหมอได้เงินเดือนสูงจัง อุ้ยนี่ถ้าเป็นหมอน่าจะเออดูแลครอบครัวได้สบายเลยนะ คำพูดเหล่านี้ค่ะ มันทำให้เด็กเขารู้ค่ะ เด็กเขารับรู้ได้ตั้งแต่เด็กแล้วว่าพ่อแม่อยากให้เขาเป็นอะไรโดยที่ไม่ต้องพูดด้วยซ้ำ ฉะนั้นหลายๆบ้านนะคะ ไม่รู้ตัวว่ากำลังกดดันลูกอยู่ ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ากำลังเอาความคาดหวังอะไปให้ลูกแบกเอาไว้ แล้ววันหนึ่งที่เขาแบกไม่ไหวอะค่ะ เขาก็จะต่อต้าน แล้วเขาอาจจะแบบเป็นคนหนึ่งที่ต่อต้านกับสังคมเลย สังคมอยากให้ทำอะไรเขาก็จะไม่อยากทำ ฉะนั้นอยากให้แบบผู้ปกครองเองอะค่ะ ก็ต้องย้อนกลับมามองว่าเราอะเคยทำเหตุการณ์ไหน เคยมีคำพูดไหนที่ทำให้ลูกรู้สึกแบบกดดัน รู้สึกถูกคาดหวังด้วยหรือเปล่า เขาแค่อยากเป็นลูกที่ดีอะค่ะ อยากให้เชื่อไว้ว่าหลายครั้งเขาแค่อยากทำตามความต้องการของพ่อและแม่ และอยากให้พ่อกับแม่ภูมิใจ ในวัยเด็กๆอะค่ะเขาควรจะยังได้สนุกอยู่ แล้วเขาสามารถเรียนรู้ผ่านกระบวนการที่สนุกสนานได้ คุณพ่อคุณแม่บางคนก็คืออยากให้ลูกเนี่ยรู้จักตัวเองเร็วๆ แต่ว่าใส่ความซีเรียสลงไปให้กับลูก ความสนุกในวัยเด็กของเขาก็จะหายไปได้ด้วย แต่ว่าบางบ้านนะคะก็ให้เพลิดเพลินสนุกสนาน จนลืมที่จะให้มุมมองแง่คิดบางอย่าง แต่ว่าอยากให้ชัดว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ต่อให้เขาสนุกสนานนะคะ เด็กวัยนี้เขาสามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์เขาได้อยู่แล้ว จินตนาการว่าถ้าเรารู้ว่าเราจะเดินไปไหนอะค่ะ มันจะเดินได้เร็วกว่า แต่หากเรารู้แค่ว่าเดินไปเรื่อยๆอะค่ะ มันก็จะแวะซ้ายทีขวาทีหลงทางบ้าง มันเหมือนกับ know-are เปรียบเสมือนเข็มทิศหรือว่าแผนที่อีกหนึ่งฉบับให้กับน้องๆ เราจะบอกเสมอว่าน้องๆทุกคนอะค่ะเปรียบเสมือนนักเดินทาง แล้ว ถ้าการที่คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนให้เขาเก่งอย่างเดียวเลยค่ะ เขาจะเหมือนนักเดินทางที่เดินทางเก่งอะเดินได้วันละสิบกิโลยี่สิบกิโล แต่เขาแค่ไม่รู้ว่าเขาต้องเดินไปไหน กับเด็กอีกคนนึงที่อาจจะได้รู้จัก know-are แล้ว แล้วเรามอบแผนที่หนึ่งฉบับให้กับเขา เขาเดินแค่วันละสองกิโลสามกิโล แต่เขารู้ว่าเขาจะไปไหนอะค่ะ มันมีโอกาสที่เขาจะถึงเป้าหมายอะได้เร็วกว่าเด็กคนอื่นๆ ฉะนั้นเขาต้องมีโอกาสได้ลองผิดลองถูกลองวางแผนลองตั้งเป้าหมาย แล้วก็วางเส้นทางให้กับตัวเองที่จะเดินไปสู่อนาคตที่เขาต้องการได้ค่ะ เราเคยมีอาหารที่ชอบสักชนิดนึงแล้วเราอยากให้เช้าเร็วๆแล้วตื่นขึ้นมากินสิ่งนั้นไหมคะ มันจะเป็นอารมณ์คล้ายๆกันว่าแบบพรุ่งนี้ฉันอยากลองตื่นมา ไปคลินิกสัตวแพทย์ การไปทำงานในแต่ละวันอะเหมือนพวกเราเองอะค่ะเป็นผู้ใหญ่แล้วอะแต่ว่าเคยตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าแบบฉันไม่อยากตื่นไปทำงานเลย กับวันที่เรารู้สึกว่าเป็นงานที่เหนื่อยก็ตามแต่ฉันอยากตื่นมาทำงานในทุกๆวันนะคะ มันจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นเลย เมื่อเราอินและเรามี passion กับสิ่งนั้นแล้ว แล้วเราก็จะบอกเด็กเสมอว่า ไม่มีอาชีพไหนที่แบบสนุกทุกวัน แต่ว่าเราสามารถมีความสุขในแบบของเราได้ด้วยเหมือนกัน จริงๆความสุขในชีวิตก็ถือว่าเป็นเป้าหมายหนึ่งแล้วนะคะ เราไม่ตัดสินว่าใครล้มเหลวเนาะ เพราะว่า เป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แล้วคนแต่ละคนน่ะถูกทรีตมาแตกต่างกันด้วย ฉะนั้นน่ะแปลว่าบางคนเขาอยากจะเป็นเพียงผู้ตาม อยากจะทำแบบใช้ชีวิตค่อนข้างชิลและมีความสุขในแบบของเขา แต่บางคนนะคะเขาต้องการประสบความสำเร็จ เขาเป็นคนมุ่งผลลัพธ์และรู้สึกว่าอยากทำทุกอย่างให้สำเร็จ อยากเป็นผู้นำ อยากเป็นที่หนึ่ง แล้วถ้าเขามีความสุขกับสิ่งสิ่งนั้น ก็คือเขาประสบความสำเร็จ ชีวิตอะค่ะมันสามารถทำแบบโฟลว์ถอยย้อนกลับไปสู่การตั้งต้นให้กับเป้าหมายตัวเองได้นะ การที่เขาบอกว่าทำงานโรงงานแล้วไม่มีความสุขอะค่ะ พอยต์สำคัญมันคือการที่เขาไม่มีความสุขเนาะ แต่เขาต้องย้อนถามตัวเองว่าจริงๆแล้วการไม่มีความสุขเกิดจากอะไร การทำงานโรงงานเพราะว่างานมันจำเจ เงินเดือนที่น้อย หรือสังคมแบบที่เราไม่ชอบ ปัจจัยต่างๆเหล่านั้นนะคะ เขาต้องตอบตัวเองให้ได้ แล้วเขาถึงจะเจอว่าที่เขาไม่ชอบเพราะอะไร แล้วมันเปลี่ยนแปลงได้ยังไงบ้าง หากเราไม่มีความฝัน เราไม่มีเป้าหมายอะค่ะ เราต้องมองหาว่าปลายทางแล้วชีวิตเราอะต้องการอะไร ต้องการเงิน ต้องการความสุข ต้องการเพื่อน ต้องการมิตรภาพ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันสามารถเติมเต็มได้เสมอเช่นเดียวกัน ฉะนั้นอยากให้ย้อนมองดูดีๆ เป้าหมายอะค่ะ ไม่ใช่แค่ว่าอยากเป็นอะไร แต่ว่าเราอยากมีชีวิตแบบไหนต่างหาก ซึ่งเชื่อว่าทุกคนมีค่ะ ไม่มีใครอยากใช้ชีวิตไปวันๆ แม้จะเป็นแค่ความสุขของการได้นอนบนเตียงโง่ๆก็ตาม สุดท้ายแล้วค่ะ ทุกๆเป้าหมาย ทุกๆความฝัน ทุกๆชีวิตของคนน่ะ มันมีวิธีการที่จะเดินไปสู่เป้าหมายเหล่านั้นน่ะได้เสมอ แล้วก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นวัยเด็ก เพราะว่าเราก็ยังพบว่าทุกวันนี้แม้แต่คนแบบ ยี่สิบสามสิบ ปีไปแล้วค่ะ บางคนก็ยังหาตัวเองไม่เจอเช่นเดียวกัน ฉะนั้นทุกคนตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองได้เสมอ เราตั้งเป้าหมายเล็กๆกับตัวเองในทุกๆวันได้ด้วย จนจนสู่การที่เราตั้งเป้าหมายใหญ่ให้กับชีวิต การที่เราจะเป็นคนรวยคนนึง คนที่มีความสุขที่สุดคนนึงอะค่ะ มันเกิดจากในแต่ละวันเราทำอะไรสำเร็จได้บ้าง ให้ชื่นชมความสำเร็จเล็กๆของตัวเองในทุกๆวันนะคะ แล้วเราจะรู้สึกว่าเราทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้